ค่ะเราจะมาพูดถึงสกู๊ปค่ะ ซึ่งเราจะรวบรวมเหล่าดารานะคะ ที่เขาเนี่ยแต่งตัวออกงาน แต่มีพลาดบ้างมีหลุดบ้างจะมีใครกันบ้างนั้น เราไปขยายพร้อมกันเลยค่ะ
ดารานักแสดงต้องมาพร้อมกับความเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้า และยิ่งเป็นนักแสดงหญิงแล้วก็ต้องหมั่นดูแลรูปลักษณ์ของตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ แต่มีบางครั้งที่ซุปตาเหล่านั้นจะพลาด จนทำให้เราได้ยีได้ฮาส่วนจะมีใครไปเริ่มกันที่ฝั่งฮอลลีวูดกันก่อนค่ะ กับการแต่งหน้าพลาดที่ทำให้ลุคสุดเลิศกลายเป็นลุคสุดฮาของสาวแองเจลิน่าโจลีที่เธอหนักไปเดินเฉิดฉายในงานพรีเมียร์ภาพยนตร์เรื่อง The Normal Heart แต่กลับโดนพิษจากแป้งไฮไลท์ทำซะเสียลุคค่ะ เหมือนแต่งหน้าไม่เสร็จทำเอาคนที่เห็นคันไม้คันมืออยากจะเอาแปรงหรือว่าฟองน้ำเนี่ยไปเกลี่ยหน้าของเธอในตอนนั้นเลยค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วนึกว่าเธอเล่นเป่าแป้งหาเหรียญก่อนเข้างานซะอีกนะจ๊ะสาวโจลี่ ส่วนสาวไฮโซปาริสฮิลตันก็โดนเมคอัพเล่นงานเหมือนกันค่ะ เพราะแม้ว่าชีจะแต่งหน้าเป๊ะแค่ไหน แต่พออ้าปากปุ๊บ เลือดก็ออกตามไรฟัน เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ นั่นลิปสติกลบฟันนี่นา มันก็พลาดกันได้ใช่ไหมจ๊ะสาวปารีส แต่เรื่อง fail fail ของสาวคนนี้ยังไม่หมดค่ะ เพราะเธอขึ้นชื่อเรื่องชอบโชว์ของ อย่างต้นปีที่ผ่านมาเธอก็อุตส่าห์เตรียมชุดสีชมพูที่ดูพริ้วไสว สวยสะบัดไปงานฉลองวันเกิดครบรอบ สามสิบสาม ปี แต่คนชอบโชว์ซะอย่างโพสธรรมดาธรรมดาก็คงไม่ได้ ก็ชุดเว้าสูงขนาดนี้เลยต้องแหวกกันซะหน่อยค่ะเพราะแหวกเท่านั้นแหละ รถหวอวิ่งกันวุ่นค่ะ เล่นเอาตะลึงกันทั้งงาน เฮ้ย ดูจากท่าแล้วไม่รู้ว่าตั้งใจเปิด หรือว่าตั้งใจหลุดกันแน่นะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปอีกหนึ่งสาวที่เรียกรถหวอมาเป็นขบวนต้องยกให้บริตนีย์ค่ะ เพราะเธอเป็นคนสร้างวีรกรรมไว้เด็ดเหมือนกัน กับท่าก้าวลงจากรถที่ทำเอาคนที่เห็นได้ทั้งเหวอเพราะว่าเธอเล่นไม่ใส่อะไรข้างใน ปล่อยให้ลมโกรกสักขนาดนั้นเลยถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยล่ะค่ะ ส่วนสาวน้อยคนนี้ค่ะเซเรนาโกเมส ที่แม้ว่าเธอจะใส่กระโปรงสั้นบานพริ้วขึ้นคอนเสิร์ต แต่ก็ save ชุดมาอย่างดีไม่หวั่นแม้ลมแรงมาก แต่พอลมโกรกเท่านั้นแหละค่ะซับในไม่เป็นใจ ย่นย่นย้วยย้วยจนดูแล้ว fail ไม่น้อยเลยนะจ๊ะหนูเซเรนา นอกจากเรื่องชุดเราไปต่อกันที่เรื่องแพมๆของน้องจักกันบ้างค่ะ ที่ไม่รู้ว่าช่วงนั้นเขาฮิตกันนักหรือยังไงค่ะ ถึงทำเอาสาวจูเลียโรเบิร์ตอยากตามกระแส ด้วยการไว้ขนจักแร้ซะยาวเฟื้อยขนาดโบกมือให้กับแฟนๆทำเอาทั้งแฟนคลับทั้งสื่อมวลชนงงกันเป็นแถบ ว่าเธอตั้งใจหรือว่าลืมถอนกันแน่ อะอะยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด เรื่องแพรมๆฝั่งเอเชียก็มีเหมือนกันค่ะ กับสาวกาลูลู ที่ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ออกงานทีไรนางต้องเป๊ะต้องโป๊เท่านั้นค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมงานนี้นางกลับโป๊ะ เพราะหลังจากที่แหวกบนแหวกล่าง จนตากล้องสาดแฟลชวิบวับ ในงานเปิดตัวรถจักรยานไฟฟ้าแล้ว พอถึงช็อตเธอด้านลืมแว็กขนจักแร้ซะงั้นค่ะ งานนี้โดนถ่ายไปเต็มๆ แต่ยังดีนะคะนางไหวตัวทัน รีบเอาเสื้อมาคลุมซะเนียนเชียว ส่วนดาราไทยก็เริ่มมีเรื่องแพรมๆเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม กับปูไปรยา ที่หลังจากโชว์หุ่นเช้งหน้าเป๊ะแล้ว พอโพสท่าเท่านั้นแหละค่ะ ช่างภาพก็ต้องตะลึง เพราะน้องจักแพรมเชียร์พลาดอย่างแรงนะจ๊ะสาวปู และปิดท้ายกันด้วยการพลาดของหนุ่มแบรี่ ที่ด้านอยากเซอร์ไปดัดผมเป็นสวอนค่ะ จนหยิกย้อยไปทั่วหัว เล่นเอาแฟนคลับตกใจไม่ปลื้มอย่างหนัก ซึ่งพอเจ้าตัวรู้ก็ทำเอานอย รีบกลับไปยืดเป็นทรงเดิมโดยด่วนเลยทีเดียว แต่เอานะใครจะเปย์ได้ทุกวี่ทุกวันใช่ไหมคะ เรื่องพลาดเป็นเรื่องธรรมชาติ ถือว่าสร้างสีสันและเพิ่มความฮาเรียกกระแสกันนะจ๊ะ ว่าไหมคะคุณผู้ชม
อือหือถือว่าพลาดกันแบบว่าน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ
อื ม ค่ะจริงๆก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องราวอย่างนี้หรอกมันเป็นความไม่ได้ตั้งใจบวกกับมุมกล้องหรืออะไรหลายๆอย่างด้วย
ใช่แล้วค่ะ เราเป็นว่าถือว่าอุทาหรณ์นะคะ เวลาจะไปไหนเราจะต้องแบบว่า save ตัวเองดูแลตัวเองสัก่นิดนึงค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ
ใช ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาค่ะ เอ๋ยแล้วก็พี่ตอนนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับหนุ่มหล่อไซน่ารักเสียงดีนะคะ จากบ้าน เอ เอฟ จะเป็นใครกันนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ